ทุกคนครูจะพาทำโพสต์นะคะอัลบั้มโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งมันแบบมันเก๋มากทุกคนนะคะ แล้วมันก็เป็นลูกเล่นเวลาที่เราจะหยุดนิ้วคนดูต้องทำยังไง อันนี้ครูออกแบบไว้เรียบร้อยนะคะ ขนาดก็คือนะคะ เดี๋ยวขอเช็คขนาดนิดนึงนะคะ ขนาดก็คือ 2560คูณ3840 ค่ะ เดี๋ยวมันจะออกมาแบบไหนรอดูนะคะไปที่แชร์ก่อน แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ กดดาวน์โหลดแบบ JPEG เลย ลงดันคุณภาพไปที่ 100 นะคะ แล้วก็กดเลือกเลยหน้าที่ 1 หรือว่า current page ก็ได้นะคะ คือหน้าปัจจุบันนะทุกคนนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย โอเคครูดาวน์โหลดแล้วนะ แล้วจากนั้นนะคะมีอีก 3 แผ่นที่ครูก็ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว ตึ๊ด3แผ่นที่ครูจิ๊บออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นขนาดนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ custom size ก่อน 1280คูณ1280 นะคะ แบบนี้เนาะนี่นะคะ เมื่อเราดูที่แผ่นที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น ใครที่ขายไอศครีมหรือว่ามิลเชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าขายอะไรก็ตามแต่เอาไป adapt ได้เลยนะคะ ประยุกต์ใช้ได้เลย อันที่ 2 ก็เป็นไอศครีมนะคะ แบบนี้โดยครูเอาตัวของภาพไอศครีมมา template สำเร็จรูปมา แล้วก็นำนางแบบมาใส่ในตัวของไอศครีมเพื่อให้มีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ตัวนี้อันสุดท้ายก็คือเลมอนเนดค่ะ หรือว่าน้ำมะนาวน้ำเลมอนนะคะ อร่อยๆนั่นเองค่ะ ทีนี้ครูจะเซฟ 3 รูปนี้ไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปประกอบร่างเวลาโพสต์อัลบั้มใน Facebook มันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ดันขึ้นที่ 100 เช่นเคย เราดาวน์โหลดออกมานะคะ กดที่หน้า 1 2 3 จ้า ไปเลยจ้า กดหน้า 1 2 3 นะคะ กด done ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวครูจะไป เปิดใน Facebook แล้วก็โพสต์ลงนะคะ ใครที่อยากทำ ad นะ หรือว่าใครที่แบบมีโปรโมชั่นเนาะ หรือว่าแบบเทศกาลต่างๆ อะไรเงี้ย คือ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะสำหรับขนาดภาพนี้มันจะทำให้โพสต์ของเราน่าสนใจมากทุกคนมันน่าคลิกอะนะคะ มันดูมีความแบบอุ้ยมันมีอะไรน่าค้นหาไม่แบนๆเนาะทุกวันนี้ต้องทำให้มีอะไรที่แบบมีลูกเล่นนะคะ ครูจิ๊บเข้ามาที่เพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองทำโพสต์ดูนะคะ ที่ได้จากการออกแบบใน Canva นะคะ รูปภาพ นี่เลยนะคะ คือขนาดที่ 1 เนาะแล้วก็กดเรียบร้อย เราจะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเรากดขนาดที่ 2 นะคะ ก็คือตัวนี้ 1 2 และ 3 นะคะ กดเรียบร้อยค่ะ ดูนะคะว่าสิ่งที่เราได้คืออะไร คือเราจะได้ภาพที่เกิดจากการแบ่งภาพนะคะ ในมุมมองที่พอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็คือภาพขนาดใหญ่ 1 ภาพ และภาพขนาดเล็กอีก 3 ภาพค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้แบบมันน่าสนใจอะทุกคนใส่แคปชั่นอะไรแล้วก็โพสต์ได้เลยนะคะ ง่ายไหมง่ายเนาะง่ายๆเลยนะคะ นี่เวลาที่เราดูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยทุกคนนะคะ ซึ่งนะคะ นอกจากเราจะทำแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวครูจิ๊บขอแคปไว้ก่อนนะคะ แคปไว้ แคปตัวงานไว้ก่อน ไว้เอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะ ให้กับนักเรียนได้เห็นกันเนาะว่าเอ้ยมันทำง่ายๆนะทำไม่ยากเลยนะคะ อันต่อไปนะคะ เราเข้ามาที่ Canva เหมือนเดิม ซึ่งครูได้ split ภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การ split ภาพนะคะ ก็คือการแบ่งภาพค่ะ แล้วภาพที่เราออกแบบไปนะคะ เราสามารถโพสต์แบบนี้ได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวลองจะโพสต์ให้ดูนะคะ กดดาวน์โหลดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะโพสต์ Facebook ในแบบฉบับของภาพแบ่งครึ่งกันบ้างนะคะเดี๋ยวครูไปแก้ไขก่อนนะคะ ลบตัวนี้ไปก่อน จากนั้นก็เพิ่มนะคะ รูปที่เราดาวน์โหลดออกมา รูปแรกนะคะ ก็คือรูปน้องคนนี้นะคะ เป็น 4 ภาพ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ สิ่งที่เราจะได้คือว้ายเรียงภาพผิดทุกคนนะคะ <laughs> เรียงภาพใหม่ก่อนนะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เอาลบไปก่อนแล้วกันเนาะ เรียงภาพผิด ขอโทษที ขอโทษที อ่ะ ต่อไปนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ภาพแรกมันจะต้องเป็นภาพนี้ ภาพที่1 ภาพที่2นะคะ ภาพที่2 และภาพที่3เนาะ สุดท้ายคือภาพที่4นะคะ เดี๋ยวดูก่อน ภาพไหนเป็นภาพที่4 เดี๋ยวดูก่อนนะ 1นะคะ แล้วก็2 โอเคเนาะ แล้วก็จากนั้นก็คือ3 3นะคะ และก็4ค่ะ โอเค เรียบร้อย นะ ได้แน่นอน ภาพนี้ <laughs> ได้แล้วทุกคน เห็นไหมคะ มันจะเป็นการแบ่งภาพเวลาเราโพสต์แล้วเราดูจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีลูกเล่นนะทุกคนนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปทำในงาน ad ของเราได้นะคะ หรือว่าโปรโมชั่นร้านค้าต่างๆได้ค่ะ จริงๆแล้วครูจิ๊บมีอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปน้องห้อยหัวกินไอติมนะคะ <laughs> ต้องการนำเสนอมาก เดี๋ยวโพสให้ดู เดี๋ยวโพสให้ดู มันเก๋อะนะ มันทำให้เรารู้สึกแบบนะคะ น้องคนนี้น่าสนใจจังนะ อยากไปกินไอติมร้านนี้จังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือภาพที่1 2 3 และ 4 ค่ะ มาแล้วน้องห้อยหัว โอเค ตึ๊ดนี่ทุกคนห้อยหัวกินไอติมนะ เก๋ไหมน่ารักมากนะคะ ครูมีวิธีการทำละเอียดในคอร์ส แคนวา มือโปรค่ะ ใครที่อยากจะเรียนนะคะ วิธีการแบ่งภาพด้วย วิธีการออกแบบภาพด้วยก็ไปลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ ตอนนี้เปิดรับอยู่นะ ก่อนที่จะอัพนะทุกคนนะรีบไปรีบไปรีบไปกับครูจิ๊บ Yimwhan Studio จ้า มาเรียนด้วยกันเด้อ